สวัสดีครับพบกับสุดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ แมนยูต้องฟังนักข่าวดังอัปเดตดีลวิกเตอร์โอซิมเฮน ออกโรงอัปเดต เดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังออกโรงอัปเดตดีลระหว่างแมนยูกับวิกเตอร์โอซิมเฮนออกมาแล้วหลังผีแดงถูกลือกับสตาร์ดังทีมนาโปลีอย่างหนัก แมนยูนะครับตัวไม่ข่าวรายวันกับกองหน้าคนใหม่โดยล่าสุดสื่ออังกฤษยืนยันว่าพวกเขากำลังจะได้ตัวมาเตอุส คุนย่ากองหน้าทีมวูฟแฮมตันด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญาในอีกฝากฝั่งนะครับสื่อเติร์กและสื่ออิตาเลียนละเลงข่าวว่าปีศาจแดงจ่อคว้าตัวโอซิมเฮนพ่อค้าแข้งทีมชาติไนจีเรียที่ย้ายมาลาดตะขายกับกาลาตาสรายภายใต้สัญญายืมตัวในซีซั่นนี้โดยทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดตกลงสัญญากับนักเตะได้อย่างลุล่วงแล้ว อย่างไรก็ดีครับล่าสุดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ออสตินยืนยันว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของรูเบน อมริมได้แก่เลียมดีแลบศูนย์หน้าทีมอิปสวิชทาวน์เนื่องจากผีแดงสามารถควักกระเป๋าได้ในราคาที่ย่อมเยาที่สุด และด้านกองหน้านะครับเลียมดีแลบของอิปสวิชเป็นเป้าหมายอันดับที่1ของแมนยู นักข่าวของเดอะแอตแลนติกเปิดเผยเขามีค่าเซ็นยา30ล้านปอนด์ราว 1,320 ล้านบาทหากอิปสวิชตกชั้นมีเชลซีเป็นอีกทีมที่สนใจเขาผมคิดว่าเลียมดีแลบนะครับจะตัดสินใจว่าเขาต้องการย้ายไปไหนก่อนฟุตบอลยูโรชุดยู 21 ปี หากแมนยูนะครับมองหานักเตะรายอื่นๆผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนแม้สื่อจะเขียนข่าวอย่างที่คุณเห็นเขาไม่ได้อยู่ในวาระสำหรับแมนยูต่อกรณีของเลียมดีแลบนะครับมีการเปิดเผยว่าแมนซิตี้อดีตสโมสรเก่าของเขาจะได้ส่วนแบ่ง 20% หากทีมม้าขาวขายเขาให้กับทีมอีกทีมซึ่งเป็นเงินจำนวน6ล้านปอนด์ราว264ล้านบาทหากมีการย้ายทีมในราคา30ล้านปอนด์ท่านั้นคุณย่าเองนะครับซึ่งถูกโยงกับผีแดงอย่างหนักและล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ไอจีด้วยประโยคที่เหมือนต้องการสยบข่าวว่าคุยกันมากไปหน่อยไหม ท่านี้ดีแลบมีผลงานเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมโดยยิงประตูได้12ลูกจาก31นัดแม้ไม่น่าจะเซฟทีมรอดพ้นจากการตกชั้นได้ก็ตามนะฮะก็สรุปนะฮะท่านั้นวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่น่าจะใช่เป้าหมายของแมนยูนะครับเป้าหมายแมนยูนะครับที่เล็งเอาไว้อันดับที่1เลยเลียมดีแลบนะครับแล้วก็รองลงมานั่นก็คือมาเตอุสคุนย่านะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ ด่วนแมนยูจ่อได้แข้งใหม่รายแรกสื่อปูดซิวกองหน้าวัยรุ่นทีมลีกเอิง ชื่นชอบฝีเท้าสื่อเมืองน้ำหอมนะครับเปิดเผยรูเบน อมริมกุนซือแมนยูจะคว้านักเตะใหม่รายแรกในช่วงสมัยนี้ด้วยการเซ็นสัญญากับเอนโซ กาน่าบิเยก หัวหอกดาวรุ่งทีมเลออาฟ เลกิมนะครับรายงานเมื่อวันที่ 23 เมษายนว่าแมนยูกำลังที่จะดึงตัวกาน่าปิยิกมาร่วมทีมหลังจากตกลงรายละเอียดเรื่องของสัญญากับดาวยิงตัวสำรองของเลอาฟได้แล้วแม้เขาจะยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรเลยก็ตาม สื่อเรื่องกล่าวใจแจ้งว่าอมริมชื่นชอบฝีเท้าของดาวยิงไวเลออนเนื่องจากเขามีความเร็วแถมยังแข็งแกร่งเกินอายุอีกด้วยซึ่งเป็นที่ประทับใจของแมวมองจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดและทำให้ผีแดงชนะทีมอื่นในการช่วงชิงลายเซ็นของเขา สำหรับกาน่าบียิกนะครับนับเป็นผลผลิตจากตระกูลนักเตะอย่างแท้จริงเนื่องจากคุณพ่อของเขาคือองเรกาน่าบียิก อดีตกองหลังทีมชาติแคเมรูนซึ่งเคยค้าแข่งกับเลออาฟเช่นกันขณะที่ชองส์อาเมลกาน่าบียิกน้องชายขององเรก็เป็นอีกรายที่เคยรับใช้ทีมหมอผีในตำแหน่งกองหลังแล้วเริ่มต้นอาชีพพอค้าแข่งกับเลออาฟเมื่อก่อนท่านี้กาน่าบียิกนะครับเป็นที่หมายปองของทั้งโมนาโกและมาร์เซย์2สโมสรร่วมเมืองลีกน้ำหอมแถมเขาเคยเดินทางไปเยือนสนามซ้อมของ OM มาแล้วแต่แมนยูเฝ้ามองพัฒนาการของเขามาอย่างยาวนานกระทั่งถูกระบุว่าจ่อคว้าตัวมาร่วมทีม โดยนักเตะและเอเย่นเชื่อว่าเขาจะไปได้สวยในลีกเมืองผู้ดีกันนั้นก็ดีนะครับในฐานะนักเตะเยาวชนคาดว่าปีแสดงจะยังไม่ใส่ชื่อในทีมชุดใหญ่แต่จะส่งเขาให้ FC โลซานสปอร์ตทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของอีนีออสกลุ่มทุนที่มีหุ้นก้อนเล็กของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยืมไปใช้งานจนจบซีซั่นนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเสริมดาวรุ่งนั่นเองนะฮะ แมนยูเฉือนเนื้อขายกานาโชหาเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาคุนยา แฟนผีว่าไงแมนยูครับยังไม่ล้มแผนเร่ขายอเลฮันโดกานาโชเพื่อหาเงินก้อนโตมาจ่ายค่าฉีกสัญญามาเตอุสคุนยากองหน้าทีมวูฟแฮมตันเข้ามาร่วมสกัดให้ได้ แมนยูกำลังตกเป็นข่าวกับคุนยาส่วนหน้าทีมชาติบราซิลที่ถูกทีมหมาป่าตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่แตะหลัก 62.5 ล้านปอนด์ราว 2,750 ล้านบาท แถมเชื่อกันว่าหัวหอกแซมบ้าบราซิลกระหายยามาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วย อย่างไรก็ดีนะครับด้วยเหตุผลที่ใช้เงินแบบมือเติบมานานหลายปีทั้งเซ็นสัญญากับนักเตะค่าตัวมหาศาลรวมทั้งจ่ายค่าแรงอย่างงามจึงทำให้สถานภาพการเงินของปีศาจแดงสั่นคลอนอย่างหนักและต้องใช้วิธีการขายนักเตะทิ้งก่อนที่จะซื้อสมาชิกใหม่เข้ามาแทนที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับเจ้าของสโมสรร่วมแมนยูเคยเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ว่าสโมสรล้มละลายได้ในช่วงคริสต์มาสหากไม่ลดคนงานและ save รายจ่ายด้านต่างๆซึ่งจะส่งผลให้พวกเขาพร้อมขายกานาโชอีกหนในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากดาวเตะวัย 20 ปีเคยถูกเสนอขายในช่วงหน้าหนาวแต่ผีแดงไม่สามารถตกลงค่าตัวกับนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินากับทั้งนาโปลีและเชลซีได้กระทั่งล่าสุดนะครับท็อปสปอร์ตรายงานเมื่อวันที่ 23 เมษายนว่า การ์นาโชอาจจะได้ย้ายกลับไปเล่นในลาลิกาสเปนเพื่อไปค้าแข่งกับแอตเลติโกมาดริดทีมในระดับเยาวชนของเขาอีกรอบเนื่องจากเขายังมีฟอร์มไม่น่าประทับใจมากพอสำหรับลูเบน อมริมซึ่งพร้อมปล่อยเขาให้กับทีมตามหมีและแลกกับการรับเงินมาใช้ดึงตัวสำหรับมาตูกุนยา ตอนนี้การ์นาโชมีสัญญาผูกมัดกับปีศาจแดงจนถึงปี 2018 โดยซีซั่นนี้เขายิงไปได้ 5 ลูกและ 1 แอสซิสต์จากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 32 เกมนะฮะ แรชฟอร์ดเล็งทีมที่ได้ไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยโบกมือลาผีแดงวิลล่าลังเลซื้อขาด ตั้งเป้าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาคัส แรชฟอร์ดนะครับตั้งเป้าเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าท่ามกลางความไม่แน่นอนของวิลล่าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อขาดด้านแมนยูหมดเยื่อใยแล้วเตรียมปล่อยถาวรหากได้ราคาดี แรชฟอร์ดของทีมชาติอังกฤษถูกแมนยูปล่อยให้วิลล่ายืมตัวไปใช้งานเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยมีออปชั่นย้ายขาดได้ในราคาราว 40 ล้านปอนด์ 1,760 ล้านบาทนอกจากเด็กปั้นของปีแสดงไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส ถึงขณะนี้ครับแรชฟอร์ดซึ่งเหลือสัญญากับแมนยูจนถึงปี 2028 มีผลงานยิงให้กับสิงห์ผงาดไปแล้ว 4 ประตูกับ 6 อาซิสต์ในทุกรายการยังไม่ชัดเจนว่าทีมดังแห่งมิดแลนด์จะเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่หลังอูไนเอมรีกุนซือสเปนิชเคยเปรยว่ายังไม่มีการตัดสินใจ กระทั่งหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้แมนซิตี้ 2-1 ในช่วงทดเวลาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ยังไม่แน่ใจว่าวิลล่าจะได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าหรือไม่และส่งผลให้เชื่อกันว่าพวกเขาอาจไม่คิดควักกระเป๋า 40 ล้านปอนด์หากสโมสรได้เล่นแค่ถ้วยยุโรปใบเล็กด้านแรชฟอร์ดเองก็เช่นกันสกายสปอร์ตยืนยันว่าเขาตั้งเป้าย้ายไปเล่นกับทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าโดยเจ้าตัวเคยได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาและสตาร์เลือดผู้ดีก็กระหายเซ็นสัญญากับทีมดังแห่งกาตาลันซึ่งอาจกลับมาทาบทามเขาอีกครั้งในรอบหน้าผีแดงยินดีลดค่าตัวลงเช่นเดียวกันกับนักเตะที่จำเป็นต้องลดค่าแรงลงไปด้วยมาคัส แรชฟอร์ดยังไม่ได้ถกถึงอนาคตในตอนนี้เขามีแผนตัดสินใจในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเรารู้ว่าเป้าหมายแรกของเขายังคงเหมือนเดิม คือต้องการอยู่กับทีมที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมลิซา เลดดี้นักข่าวจากสกายสปอร์ตสาวสวยระบุเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน เมื่อวันที่ 23 เมษายนฉันรู้มาว่าแรชฟอร์ดไม่ต้องการให้แมนยูนำเขาไปเป็นส่วนหนึ่งในการเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอมรี่วิลล่ามีออปชั่นเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดในการ 40 ล้านปอนด์แต่พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้เงื่อนไขนี้หรือเปล่ามันทำให้แรชฟอร์ดมีทางเลือกมากขึ้นสำหรับสโมสรใหม่หากมีข้อเสนอมาถึงแมนยูที่พวกเขาอาจพร้อมจ่ายมากกว่า 40 ล้านปอนด์ต่อกรณีแรชฟอร์ดอาจได้กลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าเรดดี้ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 24 เมษายนนะฮะ